ช้างสี่แยกเมืองทีเลี้ยวขวาถวายเรียนโอ้สงสัยร้านตัดผมว่ะเนี่ย อ่ะกำไรซอครับแม็กอีเกิลครับหนึ่งสามศูนย์เก้าอมตะนครครับขอบคุณครับ อาเชี่ยวชาญแก้ววิเศษครับหลานย่าโมคนโคราชบ้านเองนี้เออเฮ้ยจะพี่ได้ไง พี่มันจันทบุรี เขาเติมให้เขาบ้านเองนี้ ลินดูสันครับนายช่างใหญ่ครับซ่อมแต่รถไม่ซ่อมเรือเฮ้ยซ่อมเครื่องบินสิสี่ล้อหกล้อสิบล้อหัวลากพังมา ไม่พังก็เข้ามาได้จัดให้เลยครับอย่าลืมแกซ่อมนะซ่อมทุกอย่างที่ขวางหน้ายกเว้นเครื่องบินอย่างเดียวแกไม่ซ่อมและเมียแกก็ไม่ซ่อมด้วย ศูนย์แปดเจ็ดครับสอง
ช่วงนี้จะตามคำขอกันแล้วกันนะคะมอบพิเศษสำหรับทางคุณแม่เจ้าภาพเพิ่นกันแล้วกันนะคะเอาขอบคุณหลายๆสำหรับแบงลอยเด้อแม่เด้อเอาขอกันขึ้นมาเอาเล่าเล่าขอลากันแล้วกันจ้า เอาขอเสียงสาวไฮโซหน่อยเลย หัวใจ บ่ได้เสื่อมใยราหากการอกหักมาพองปากพองทองอยู่เป็นสาวใจประมาณานชีวิตทุกวันอยู่ได้ด้วยการลอง เสี่ยวยังลายกับคนหัวใจดอกสั่งว่ามันขอเอากันจำใจ ชุดใส่ก็บาดใจจิโกอยากเราว่าโลโซทั้งที่บ่ฮู้ความหมายซ่อนความเหงาไปเงาชุดงามเสื้อยืดยีนดำเหมือนคนนำสมัย บัดสาวสติงซึ่งคือเจยุคใหม่คนรวมสมัย ใจมักหมอลำ เชื่อ โบราณสีดำตลอดโบราณสีดำตลอดน้ำใจทอดในความจำโซโบราณสีดำโซโบราณสีดำได้รับประจำจากคนบ่จริงใจ เชื่อ พ่อผู้ใด สายเดือนลาออกภาษาพัดมาถึง หัวใจสาวน้ำติ่งบอกคิดถึงคนหาคนไกลลมพัดแรงสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเคยบอกว่าลมแบบนี้เดินสายลมสายสายยังน้องสายลมมี แสลมพัดมาทีรีบถอยไปมา ต้องทักอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลาไปอยู่เมืองนานแล้วนะคือมาถึงสัญญา ใจ ตัวอายใส่บว่างจากเรือตัวอายใส่บว่างจากเรือเปิดมาเรือให้ดีสิตัวคนผู้ว่าถ้าไม่ว่าเขากองเรือสว่าไปเมืองมันอยู่หน้ากับน้องสายน้ำตองขึ้นเป็นใจบ้าหอดแล้วนะหอดนะก็น่าจะโต อายบ่ เมื่อวันเสือน้องขึ้นคำคนซาว่าไปพ่อนายอยู่นามีเอ็กซีสิ่งมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดีหยอกกันจูจีน้องฟังแล้วชื่นใจโทรหาอายโทรเท่าไรก็บ่ติดเห็นมือถือปิดทองให้คิดพูดฟังมีคนเขาบอกว่ามือถือลงหลายใจบ่ค่อยรับสายบ่ว่าใครโทรมาเชิญ ดุมทางสัญญาไอเปียนดุมทางสัญญาไอเปียนสายลมเวียนมาก็เสียงบอกเป็นน้องเปียนทาง สายลมกลางเมื่อออกพรรษาเหมือนลมภาษาวายมีแฟนมา บอกน้องผู้คอยอยู่นะให้เลือกอายสาคงมา บ่ได้ สายลมภาษาลายใจ เราใส่ถึงน้องอีนะ เชื่อ สัญญาหักเขาคงรู้สัญญาหักเขาคงรู้จึงลมตื่นตื่นภาษาอยากให้ไอ้มายืนยันไกลไกลจะเออได้พอรอน้องจะรอเพื่อพอได้ถือไฟบริสักวันไอ้ยังฝากให้ลมสไลด์สาคนไหลใจเพลงไอ้มาสาคนไหลใจ อยากอายไป ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจกันแล้วกันนะแม่เด้ออาสุนีสื่อสารเมื่อไหร่ขอกันขึ้นมากันแล้วกันนะคะ
ครับผมช่วงนี้ขออนุญาตใส่นี้แบงค์ห้าร้อยกันแล้วกันครับสำหรับผลงานเพลงดอกกระเจียวลืมทุ่งนะครับทางด้านเจแดงนครพนมนะครับ ตอนนี้มา
ครับแบงค์ห้าร้อยครับผมได้ยินอยู่เด้อว่า
ได้ยินมาจากไหน
เอาเพิ่นว่าหางแม่ว่าหั่นแม่
คือไม่ได้ยินเพิ่นมาช่วงนี้
โอ้ล่ะโอ้ได้ยินอยู่ เอานั่นดนตรีมันบ่เสียบ
ฝนตกลงมาปล่อยปลอยเดือนสามคอยย้อยยับดอกบัว ขึ้นฮอดผู้สาวใจครัวไปอยู่เมืองหลวงตั้งแต่ปลายปีก่อนเคยเก็บดอกกระเจียวด้วยกันคนโปรยปีหน้าอยู่ที่หัวหน้าดอน ดอกกระเจียวเขียวแดงอ่อนซ้อนเอาดอกอ่อนๆมาลวกกินกับปุ่น เอาดอกอ่อนๆมาลวกกินกับ ปุ่น หนีไปหมกแม่กินนกใส่แล้วต้องหนีไปหมกแม่กินนกใส่หลานหรือแม่คนที่บุญส่งอยู่ที่สุขรวยยามบุญเชยบ่ยอมป่วยมาเรื่องหัวหน้าบ่เลี้ยวกระเจียวดอกกระเจียวมาเลี้ยวให้จมูกสีแดงสีขาวคือก้อยเจ้ามาเกี่ยวยามฝนดอกกระเจียวสมบูรณ์คือก้อยเจ้าอยู่นา ลาทินดินแดนข้าวเหนียวเม็ดดอกกระเจียวบ่เลี้ยงขึ้นมา ลืมแวบ่ว่าถ้าฝากให้พักเศร้าดอกกระเจียวสีขาวจะไปฝากงานเดียว ไปท่าแพตกแต่งทรงผมเลยก็บอกมาซอไปท่าแพตกแต่งทรงผมเลยก็บอกมาซอโดดทำตัวไม่ลอกไม่ดอกสู่ก็ลาเขาจะตั้งขึ้นมาร้องไห้ยามเดินทางนะที่เคยบอกต้องเจ้ามาเดือนจากหน่อยจะบอกกันว่าจะเอาอยู่รอทาง ลืมได้แล้วลืมทางที่เคยเที่ยวโอ้แม่ดอกกระเจียวลืมท้องนาแล้วเรือราฝนตกดินน้อยไอ้คอยน้ำตาไหลเจ้าอยู่จังใดจดหมายบ่มา ไปเวียนใส่นอนไปเวียนใส่นอนไอ้บางคน เจ้ามาดอกกันเจียวว่าไอ้เธอละเจ้าเศร้าอยู่ผู้เดียวเดียวเดียว ตา จงอยู่อยู่ใส่ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณอีกเทื่อหนึ่งนะครับสำหรับทีมงานเจสปอร์ตของเฮานะครับเจ๊แดงนครพนมนะครับวันนี้ซึ่งเดินทางไกลมาฮอดอำเภอสีชมพูของเฮานะครับ
ครับแต่ว่าจะลืมหารกันเลยกันครับไปครับ ผลเพลงสนุกสนุกครับคิดฮอดสาวบ้านเพิ่นครับ
สาวบ้านเพิ่นหรือสาวบ้านเพิ่ม
สาวบ้านเพิ่นครับ เอาขอเสียงผู้สาวบริสุทธิ์หน่อยครับ โอ้ย ไปบ่เสียเลยเสียแรง
เป็นอย่างสิว่าบ่เสือ
โอ้ยแล้วมันนมแห้งหอดเอว สาวบ้านเพิ่นบังเอิญได้พบเจ้าแม่ค้าขายเราเมื่องานบุญประจำปีขายปิ้งไก่มากคืนและของเก็บมากมีเอาน้องคนดีขอเส้นได้บ่สามไหม เส้นให้บ่น้อผู้สาวน้อ น้องบอกอายว่าบ่ได้ดอกนะ เราซื้อเขามาสิเส้นได้จังใด อายเบาเล่นผู้สาวก็ต้องเครียดง่ายจบเงินใจรินเสืออายเลยนะ เรื่อยเรื่อยลิ้นที่ทีเที่ยวงานปีนี้พอเรามีหมอลำดังกินเหล้าสาวนี้อยากกินจังลอยลอยลังยามน้องถอยหลังอายบอกเป็นเป็นเบอร์โทร เงินทองบ่ต้อง ขอเบอร์น้องได้บ่ เก็บเปิ้นเปิ้นสาวบ้านเพิ่นขายเหล้าคิดน้ำเจ้าถึงจากกันมานานโคแม่ค้านาหารเจ้าผู้ห่วงเบอร์โทรใจอายเซโซคิดฮอดสาวบ้านเพิ่น
อ่านี่คือบ่ค่อยออกร
เรื่อยเรื่อยเป็นที่ที่เที่ยวงานปีนี้พอเราหมอลำดัง เราสาวลิ้นกินจากร้อยร้อยลังยามน้องตอนตังไอ้บอกเป็นเบอร์โทร กะลาเบอร์โทรกะให้อายซับ แก้มมันมันสาวบ้านพันขายเราคิดน้ำเจ้าถึงจากกันมานานโค แม่ค้านานเจ้าห่วงเบอร์โทรใจอายสีโซคิดฮอดสาวบ้านพัน
อย่าง
ครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกัน ครับผมแฟนเก็บน้องอายเนาะ ครับครับ เพื่ออีกบ่ครับครับผม ไม่ยังหนีอีกอ่ะ ในห้าง ขอคนละเพลงครับ ลองเพลงลองในแต่ละเพลงใช่ครับเอาสี่กันแล้วกันอาจารย์นักดนตรี ตามใจพระอาจารย์ก่อนกันแล้วกันครับหมอลำหมดมวยครับ
เอาเงินเงินได้เดี๋ยวนี้
ดีมันจะเข้ากันกับชีวิตหมอลำ
ไปเงินนั่นนะ ได้เงินรอหรือยัง
เอาล่ะคือว่าจะกดล่ะ แล้วกดยามไหน น้ำมันรถกูก็สิหมด
เสียงของต้องโกงตลกชาติทั้งเรื่องออกมาเต้นลำนะฮะกับป้อนลำนะฮะกับป้อนลำคือหมอลำเราบ้านทุ่ง
ไล่ไล่สดบ่
หมอลำเรา บ้านเฮา ฟอนออกลีลากันในไลหมดแล้วของไอ้ยังโอเสียงเพลงมันเล่งบ่เศร้าเสียงเพลงมันเล่งบ่เศร้าผู้หนุ่มผู้สาวย้อนแย่ย้อนแย่ จากหมอลำมาให้ลำเรื่องโตก่อนผู้หนุ่มก็อยากป้อนผู้เฒ่าอยากฟังเรื่องเพลงจักเสียวใจไผโนในการแสดงบ่พ่อเขา เราของใส่เบิดเพลง
บ่ค่อยเห็นดอกกันบ่กลางคืน
ได้ให้สอดแจ้งเด้อสู่สิป้อนหมอลำคนมวยคนมวยกับเอา ลำเอ้ยเบาให้เต้ยให้ยาวแต่ก่อน
ขึ้นไปกดเนี่ย
เดี๋ยว
พระเอกนางเอกบ่ได้แสดงคนเป็นละคร
ส่งแม่นี่ก่อนบ่เอาเงินเขามา ใช้งาน
อยากสิป้อนเป็นห้องอยู่บ่ ฮอดมือเศร้ามาหมอลำเขาเล่นบ่ดีตลกกะบ่มีใส่แต่สุดเพชรมาโซก่อนสิเบาสั่งบ่เบิ่งให้บ้านโตห้องวันกันวอวอไปลำโศกนะ นี่แหละครับพี่น้องหัวอกของหมอลำ เหลือใจหลายจักสิเอาใจผู้ใดเนาะแฟนเพลงกันหลาย จังหมอลำมาให้ลำเรื่องต่อก่อนผู้นุ่มก็อยากป้อนผู้เฒ่าอยากฟังเรื่องเพลงจักเสียวใจไผโนในการแสดงบ่พ่อเขาที่เราของใส่เบิดแหงเลยให้สอดแยกเด้อสู่ผู้ที่ป้อนหมอลำคนมวยคนที่สองนะครับ บ่าวเกิร์ดครับมือเบสสุดหล่อนะครับมือกีตาร์โซโล่สองท่านนะครับน้องนนท์นะครับแล้วก็พี่หนุ่มนะครับอาจารย์ตะมือคีย์บอร์ดนะครับ ตามด้วยบ่าวเจฟรูปหล่อนะครับเป่าแซกครับ หมอนี่ครับความสามารถหลายครับสีทอ นะครับ ผลงานเพลงเก่าๆสนุกๆครับ ชุมแพ
ยา ยัง กดเตี้ยกดก่อน กดกด ตอนพักบ่ ไปส่งเสียบน้ำไผ่นั่น สวัสดีครับ
แต่ปางก่อน ลมรักปักรักและปางต้องไม่เคยพบหน้ามาก่อนแต่เจอปังประทับใจ
กับอ่าขอสวัสดีผู้มีพี่น้อง กับชาวบ้านแก้ง หมู่สามและกับหมู่สี่ ครับในมือวันเพ็ญเดือนสิบสอง ครับประเพณีบุญลอยกระทง ครับอ่าพี่น้องเฮาชาวบ้านแก้ง ครับจะ สืบสานประเพณีบุญลอยกระทง เป็นประจำทุกปี ครับสำหรับปีนี้ครับทาง คณะกรรมการของหมู่บ้านอาจจะการประชาสัมพันธ์การประชุม ปีนี้เราจะบ่ได้ประชุมกันเพราะว่า อ่าคือ วิกฤตของน้ำท่วม ครับก็เลย ครับเฮ็ดให้การประชาสัมพันธ์การประชุมกับชาวบ้าน ก็ได้ขาดเขินแน่ครับทางผู้นำก็ขอ โทษขออภัยกับพ่อกับพ่อแม่พี่น้องในปีนี้ ครับสำหรับปีนี้ ครับการจัดบุญลอยกระทงประจำปีของชาวบ้านแก่ของเฮาครับก็เป็นประเพณีปีนี้ก็ครับจะได้มีหนัง ครับแล้วก็มีกระทงตามปกติตามที่เราเคยเคยเห็นมาทุกปีขาดแน่แต่รำวงชาวบ้านเนาะปีนี้บ่มี ครับอ่าบ่มีรำวงชาวบ้านเพราะว่าสถานที่เฮาปีนี้บ่อำนวย ครับสำหรับพี่น้องเฮาครับผู้ใด อยากจะมาร่วมทำบุญ สืบสานประเพณีบุญลอยกระทงครับก็ขอให้พี่น้องเฮา ได้มาร่วมอยู่ทางคณะกรรมการอยู่กองอำนวยการของเฮาปีนี้เพราะว่าจะบ่ได้ก็ ชาวบ้านเฮาแต่ละคุ้มจะบ่ได้เก็บเงิน ครับจากพี่น้องเฮาครับก็ให้ตาม กำลังศรัทธาของพี่น้องเฮาครับได้มาร่วมกันทำบุญอยู่ที่กองอำนวยการ ครับก็แล้วแต่ศรัทธาของพี่ของน้อง ผู้ละร้อยสองร้อยก็แล้วแต่เพื่อสืบสานประเพณี บุญประเพณีบุญลอยกระทงของชาวบ้านแก่ของเฮาในปีนี้ ครับ ปีนี้เฮาจะบ่ได้มีครับหัวหน้ากลุ่มงานเก็บเงินคือทุกปี ครับแต่ปีนี้ทาง อบต.เฮาก็ได้สนับสนุนงบประมาณมาส่วนหนึ่งแต่ว่าก็บ่บ่หลายครับก็ถือว่าก็พอสมควร ครับ ปีหน้าเฮาจะพยายามหางบประมาณมาจัดงานบุญประเพณีบุญบ้านแก่ของเฮา ให้ดีกว่าเก่าครับปีนี้ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ดอก <laughs> แต่ก็บ่ บ่ทันได้บรรลุไปจุดเป้าหมาย ครับของทาง ผู้บริหารและก็ทางสมาชิกอบต.กงห้ามของเฮา ครับเพราะว่าปีนี้ก็ยังได้เอากระทงไปร่วม ประกวดกับเพิ่นอยู่ ครับ แต่มื้อนี้พี่น้องบางคนก็จักยังฮู้หรือบ่ฮู้ก็บ่จักเนาะว่า
มึงมันมึงมาเจอฉันเวลามึงกลับมึงกลับยากเลย
ปีนี้มีบุญลอยกระทง ครับ คือมันอยู่ในช่วง น้ำท่วมเนาะครับก็เฮาก็เอาตาม ตามสถานการณ์ ครับเพราะว่าปีนี้น้ำยังหลายอยู่ เฮาก็ได้มาจัดสถานที่เลื่อนขึ้นมาอีกหน่อยนึง ครับก็ขอ ประกาศประชาสัมพันธ์บอกพ่อแม่พี่น้องเฮา ครับในช่วงเวลาประมาณจักทุ่มหนึ่งก็จะมีการ ตั้งไพ่บุญคุณหรือว่าจะเริ่มพระพุทธมนต์ครับหลังจากนั้นเสร็จพิธีทางศาสนาแล้ว ครับเฮาก็จะได้ มีร่วมกันลอยกระทง การสำหรับกระทงปีนี้ ทางวัดของเฮาก็ได้ตัดเตรียมไว้หลายร้อยอยู่ ครับ อ่าก็ท่านจะบ่เฮ็ดแต่ว่ามันจะขาดเขินตามประเพณีครับก็ต้องเฮ็ดกระทง
ว่าออกแบบไม่
มาจำหน่ายกับพ่อแม่พี่น้องเฮาครับเพราะท่านผู้ใด อ่าผู้ใดเฮ็ดกระทง ทางวัดเฮาก็ยังมีบริการ กระทงขายปีนี้ก็เพิ่นบ่ได้ขายแพงครับปีนี้มีอะไรยี่สิบกับห้าสิบบาทว่าซั่น อ่า เอ่อห้าสิบเอ่อสามสิบยี่สิบสามสิบครับห้าสิบบาทครับปีนี้สำหรับกระทงที่ทางวัดเขาเฮ็ดบริการให้กับพี่กับน้อง ครับกับประกาศข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องเฮาฟัง ครับเพราะว่าผู้ใดอยากมาร่วม สมทบทุน สืบสานประเพณีบุญลอยกระทง กับทางวัดของเฮา เออครับกระทงเพิ่นว่ามีอยู่ยี่สิบบาทสามสิบบาทห้าสิบบาทว่าซั่น <laughs> เออถ้าผู้ใดร้อยเดียว สิได้ซื้อแพงแน่แต่ผู้ใดซื้อเป็นคู่ก็สิได้สองอันห้าสิบเพิ่นว่าซั่นจากสามสิบบาทสิได้สองอันห้าสิบถ้าเป็นคู่ว่าซั่น เนาะเออทางคณะกรรมการเพิ่นว่าซั่น โอ้ถ้าผู้ใดบ่มีคู่ก็สิยากเด้อคือตอนเอ่ออบตเจยเนาะอบตเรื่องนี้สิบ่มีคู่ก็สิได้ซื้ออันละสามสิบเด้เนาะ เออได้ซื้อแพงกว่าหมู่ เออคือเอ่อลองข้างนี่แล้วก็มีครูแล้วก็จะได้ซื้อสองอันห้าสิบเด้ครับ แม่นบ่กรรมการว่าเนาะครับอ่า ครับอ่าก็คือปีนี้ก็ อ่าบอกข่าวประชาสัมพันธ์บอกกับพ่อแม่พี่น้องเฮาปีนี้หัวหน้ากลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่ม ครับก็บ่ได้ไปเก็บเงินบุญ กับพี่กับน้องก็อยากจะพี่น้องมีจิตศรัทธาจะมาออกร่วมทำบุญครับสืบสานประเพณีบุญลอยกระทงของชาวบ้านแจ้งของเฮาครับเพราะตอนนี้คณะกรรมการเพิ่นก็ได้มาตั้งโต๊ะรับบริจาคร่วมสมทบทุนเพื่อสืบสานบุญประเพณีลอยกระทง ของชาวบ้านแจ้งของเฮาในปีนี้ ครับในช่วงนี้ผมก็จะยุติ ตามพันธุ์จะน้อยก่อนครับเดี๋ยวฟังเพลงลอยกระทงไปเรื่อยๆก่อนถ้าพี่น้องเขาลงมาเนาะเพื่อ พ่อแม่พี่น้องเขา
ดอกไม้อะไรเด็กแล้วยังไม่นอก็ดอกนีออนบานคำ
มาอีหลาไปรับช่วงเนี่ย กินลูกกินน้ำยักสามโมงซะก่อน
จากดอกไม้ผู้ทานมาเป็นดอกนีออนบานคำตะวันลาท้องฟ้ามืดดำเวลาชีวิตก็คลีดอกออกฟาง เป็นลูกช้างทางน้อยลำบากเขาได้พอยัง ดึกดึกดื่นดื่นยังยืนสู้งานเหนื่อยก็หากันน้องเราคนยากค บ้านอยู่เชียงรายเก็บลำไยก็เลยมาเสิร์ฟ อยู่วันนี้เดินทางมาตั้งนานเงินในบัญชีก็มีอยู่แค่นั้นคือคนทางบ้านคงไม่จะปิดบ้านเรา ดอกไม้อะไรเดินแล้วยังไม่นอน ดอกที่อ่อนบ้านเฮา ชนละดา บ้านอยู่โคราช ทำงานมาอยู่ในโรงงานหนึ่งอย่างห้าก็ทำอ้อยมันหูฟัน เก็บเป็นร้อยเก็บแสนเป็นทางฟันแต่มีร้านอาหารขายของกินบ้าน จากดอกไม้ภูเขา มาเป็นดอกที่อ่อนบานคำ เวลาท้องฟ้าเรือดำเวลาชีวิตก็เปลี่ยนดอกออกฟ้า
บ่เสียบวะ
ลำบากเท่าใดก็ยัง บ้านอยู่รันที่บุจากสวนยางทางนู้นก็มาอยู่แถวลาด
One two three go สายผับสายผับช่วงนี้ครับผมสายตื่นว่าไงสายตื่น เอารถเครื่องเสียงมาเปิดโอ้ยเสียงขึ้นสิแมนเนาะ สายตื่นสายตื่นว่าไงสายตื่น